เริ่มจาก5ตัวนี้เป็น51พอ9ตัวนี้เป็น95พอเข้าตัวนี้422พอเข้าตัวนี้เป็น อะไร372หรือเปล่า772อ่ะก็เปลี่ยนโซนแล้ว372แล้วเป็น step ถือว่ายากอยู่ผมก็พยายามมีมาที่6แต่เป็น68แต่ว่าก่อนหน้านั้น3คือ35ได้ พอ6คือไม่โชว์ผมว่านี่ถ้าเขาโชว์ก็เห็นไหม1 1 9ได้1 6ได้1 5ได้นะถ้าเข้า1นะแต่เข้า4ก็4 7หรือ4 9ได้ น่าจะไปแค่2ตัวนี้นะ ปกติต้องเข้า4กับเข้า1หวยปกติจะมีแค่นี้ ที่ผมเล็งไว้คือ49กับ47แต่ผมจะชอบ49เพราะว่าจะมี บันไดย้อนหลัง20 ปีเขาทางเดินเขาจะตรงเหมือนบังคับ9อยู่หลักหน่วยอ่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ
กรณี0เนี่ย ก้ำกึ่งอยู่นะเดี๋ยว คืองวดนี้ถ้าเขาขึ้นสเต็ป2ก็พอลุ้น0นี่ เอาแบบนี้ดีกว่า นะ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1อ่ะ2ตัวหมุน1ครั้งไม่ต้องพูดเนาะแค่นั้น
ครับ
เอาแบบไหนดีเนาะเดี๋ยว ถ้าสมมติ49เดี๋ยวมีมุก ชอบ49นะ วันนี้ชอบ 49เน้นได้แต่ปากกาแดงไม่เห็นนะเอาน้ำเงินก็ถือว่าใช้ได้เลย49ดีกว่า
เน้นเลยไหม
ตัวหน้าที่ผมมองเข้าๆนะถูกไม่ถูกไม่รู้แต่มองเข้าๆ
สามตัวหน้าเลย สามตัวหัวพูดผิดนะท่านผู้ชม
เอาผมพูดไม่ถูกคือหารางวัลที่1อย่างเดียว
สามตัวหัวมาแล้วนะครับ
แบบนี้
ครับ
ตัวหลักร้อยผมไม่รู้นะ เอาแบบนี้นะ
นะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับ
อันนี้นะ ตัวหัว คือไปซื้อลอตเตอรี่ให้ได้ตัวนี้คือตัวหน้าแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้ไอ้ตัวไหนนะแต่ตัวนี้คือแบบนี้ จะว่างอยู่หลักร้อยตัวเดียว เอาแบบนี้เดี๋ยวเอามุกนี้ดีกว่า
มีเปอร์เซ็นต์ไหมลุง
จะให้คุยอะไรเยอะแยะ <laughs> เขียนมาตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะ
<laughs> เขาปิดไหมเนี่ย
เอาแบบนี้ดีกว่าคือให้ไปหาลอตเตอรี่ตัวที่เป็นตัว
ครับ
ข้างหน้าที่มันอยู่3ตัว หลัก หมื่นหลักพัน โอ้หลักหมื่นหลักพันหลักแสนเนาะ
ครับ
มันสลับกันได้ไหมน่ะ
704ได้
470ได้ไหม
ที่มองเห็นคือ704เลยนะ ถ้าใครไปซื้อลอง704แล้วท้ายเป็นอะไรกันแล้วแต่ผมชอบ49ถ้าเป็นไปได้ก็เอา49 9ท้ายก็ได้แบบนี้
หลักร้อยรูด
หลักร้อยรูดเอา
ครับ
<laughs> ก็ ถ้าในแปรปกเราก็ขาด
ห้า
โอ้มันก็ถ้าว่าเอียงหนึ่งมันก็เข้ากันเนาะ
ครับ
ถ้าจะขาดตัวเดียวคือตรงนี้เอาเบิ้ลหน้าหรือเปล่า
เอียงเนาะ
ถ้าเอียงมันก็แค่จะเข้า4ตัว5 6ตัวแล้วนี่
อ้าวครบนี่
ครบแล้วครบแล้ว
ล่างก็อยู่ในนี้แล้ว
แล้วอะไรมาใส่ตัวว่างดี249หรือเปล่านี่449 249หรือเปล่า
ครับ
โอ้ตัวนี้สวยนะนี่
เอาศูนย์มาใส่ สวย
ศูนย์อยู่หลักหมื่น 7หลักแสน โอ้ ศูนย์อยู่หลักหมื่น4หลักพัน แล้วเอา2หรือเอา1ใส่หรือ7ก็ได้อยู่ตรงหลักนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามรูดหลักร้อยก็ได้มามุกใหม่
อืม
คือยังไงผมก็ชอบอยู่ตัวเดียวนี้ล่ะ ถูกไม่ถูกก็เอาตัวนี้อะนะความรู้สึกแบบ เขาเชื่อม9ปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วออก95ปีนี้เอา9ยนไว้ท้ายแล้วก็ไปดูทางบันไดก็ ผ่าดง9ได้ไม่หลักหน่วยไม่ได้นะ
พรุ่งนี้ออมสิน
สั
พรุ่งนี้
งเกตดูดีๆนะ
แต่คือ ออมทรัพย์กับการเกษตรออกพรุ่งนี้เลย
ไม่การเกษตรออกวันที่ 17
นี่สังเกตดูนะนี่20 ปีย้อนหลังเขาจะมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจำใช้ความจำก่อน7 5 2 7 7 9นี่คือหลักสิบแต่ถ้าเป็น หลักหน่วยนะของ ถ้าเขายังอยู่ตรงนี้คือน่าจะเต็มนะเต็มพิกัดเลย กรอบสีแดงก็ไม่มีเนาะ กรอบจะเป็นหลักร้อยเป็นอะไรตรงนี้เป็น6นี่6 4 9 5 4 9 9 4 9ก็ได้ มีแค่นี้ คือดูหลักหน่วยเข้ามา1 7 7อ๋อเดี๋ยว1 1 7 3 9เอาแบบนี้ดีกว่าเขาขึ้นทางตรงแล้วหลักหน่วยค่อนข้างจะสมบูรณ์9นะสมบูรณ์มาก เอาไปดีกว่า1นี่1 1 7 3 3 9 4 5ตัวต่อไปก็หลักหน่วยก็น่าจะอยู่แถบนี้9 คงไม่หลุดนะ9ทั้ง5ตัวนะหลักหน่วย
อือหือ
ครับอยู่ประมาณนี้ คือหลัก อะไรนะหลักสิบเนาะ7 5 2 7 5 2 7 7แล้วก็9หลักสิบก็ไม่ไป4ก็ ไป5ไป8นี่3ตัวก็สรุปโดยรวมแล้วก็ จะไปซีเรียสอะไรมาก9อยู่ท้าย ถูกไม่ถูกผมมองมุมมองผมอย่างนี้คือแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดคือ49 แต่ผมจัดไปตั้งแต่หวยออกได้ 2-3 วันแล้วนะ
รางวัลที่หนึ่งเนาะ
จัดแต่ลอตเตอรี่ผมไม่ได้สักใบส่งให้ FC หมดเองไม่ได้
ครับ
นะครับก็เบื้องต้นน่ะถ้าออก49ถือว่าตรงประเด็นมาก ถ้าออกตัวเก่า59ก็ ไม่รู้จะน่าเกลียดหรือเปล่าแบบนี้ความคิดผมน่าจะ49เพราะว่า เขาเป็นซิกแซกแล้ว เพราะเราสังเกตดูนะ หลักสิบเขาจะมาอย่างนี้7 5 2 7 7 9ปั๊บมันต้องเป็นซิกแซกซิกแซกต้องออกมาทางนี้เพราะ ตัวเลขเขาเดินมาเขาเดินแล้วคอยซิกแซกแล้ว เนี่ยซิกแซก ปั๊บ มานี้ปั๊บซิกแซกแล้วต้องซิกแซกกลับคือ49อ่ะตัวเดียวอ่ะ
ตัวหัว
คือเราได้ไปแล้ว3ตัว แล้วก็2ตัวท้ายหลักร้อยหาเอาเอง
แค่นี้เอง
เอาแบบนี้ดีกว่า
ครับ
2ตัวไม่พูดถึง คือตามคิดไว้แค่นี้อ่ะอย่างเก่งก็บิดเป็น42อีกตัวหนึ่งก็ได้ คือไม่เข้าคู่ให้เข้าลักษณะว่า ต้องเขียนเลยดีกว่ามั้งเนาะ คือเรา41 42 91 92แบบนี้ดีกว่า คือผมไม่อยากคิดมากอ่ะ รู้แค่นี้ก็ เราไม่เสียเยอะนะนี่แค่1 2 3 4ได้ลอตเตอรี่4ใบ
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวเดียวหรือใครจะแยกโซนศูนย์นี่แล้วแต่นี่เป็นตัวกันที่ผมเขียนให้เฉยๆแต่ว่า ในความรู้สึกผมจะมองเป็น รางวัลที่1น่าจะขาดแค่ตัวเดียวตรงนี้ผมมองไม่ออก
อืม
หลักร้อยผมมองไม่ออก
<laughs>
ในโซนนี้อยู่ประมาณนี้ลง 49ขาดตัวหนึ่งที่เราไม่รู้เลย
ครับ
<laughs> มันเป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องแปลก นะครับเป็นเรื่องแปลกมาก อ๋อไปก้มจับปลาได้เหรียญ5เต็มกำมือเลย เหรียญ5ปกติมี5กับ6กับ0นะ ถ้าเป็นเหรียญน่ะ จะไปจับคู่เอายังไงก็ช่าง แต่ก็เป็นเลขพศเนาะ คือไม่รู้จะคุยยังไงแล้วคุยได้แค่นี้รู้แค่นี้อ่ะ คือยังไงผมว่าถ้าจะเอาแค่2ตัวไม่เยอะนะบนผมแค่เขียนให้แต่วันแรกแล้ว89จะเสริมอีกตัวหนึ่งคือ59ตัวเดียวที่ผมไม่ได้เขียน นะครับ คือเลขพศดังอะ มาออก59มันก็ไม่น่าเกลียด เพราะว่ามันจะมีบันไดอยู่ หรือบางคนอยากให้เขียนบางคนก็บอกอยากให้เขียนให้เขียนให้อีกตัว นี่แหละที่ชอบมีแค่นี้อะตัวเดียวโดดๆอะ อันนี้ก็เซตได้ ไม่ว่าจะเป็นนี่สิ ไม่เยอะ4ตัว
ครับ
ข้างบนก็ปกติ อันนั้นมันมองไปกลัวจะเป็นตัวหัวชุดนี้อะ แต่จะไปมองเห็นคือตัวนี้เป็นตัวหัว
ครับ
ไอ้ตัวนี้คือโอเคอะแต่ชอบตัวนี้ที่สุด ยังไงก็ชอบตัวนี้อะใครจะว่ายังไงก็ช่างออกไม่ออกก็คือชอบตัวนี้อะนะ